สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะฟุกก็จะมาขยับกระถางให้น้องบุตรมิ้นด่างต้นนี้นะคะ เพราะว่าฟุกเห็นว่านะคะช่วงที่อากาศเย็นนะน้องก็เปิดด่างนะคะ สวยงามมา2ใบล่างนะคะ แต่ถัดจากนั้นนะคะ สีชมพูก็เฟดลงนะคะ แล้วก็ ใบถัดมาเนี่ยนะคะ เป็นเขียวไปซะแล้วนะคะ ฟุกรู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่น้องเขาชะงักชะงักนะคะ ดูจากขอบใบนะคะ ค่ะ เหมือนมีแถบเหลืองๆเลยอะค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาแบบ ไม่ถูกใจอะไรเนาะ แล้ววันนี้นะคะ ฟุกก็จะมาขยับกระถางน้องเขานะคะ ลงกระถาง AirPod เดิมที่น้องเขาเคยอยู่ตอนเล็กๆนะ ค่ะ แล้วก็จะให้น้องพักตัวสัก1อาทิตย์นะคะ ให้แตกให้คลี่หลอดใหม่ คลี่ใบใหม่นะ แล้วก็จะพอปรับสภาพได้แล้วก็จะพาน้องนะคะ ออกไปเจอแดดให้มากขึ้นนะ โอเค แล้วเรามาดูผลกันค่ะ ว่าน้องเขาจะตอบสนองยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นกระถาง AirPod ที่ฟุกจะย้ายน้องเข้ามานะคะ ด้านขวานี้ แล้วตรงนี้นะคะ ฟุกก็รื้อหินภูเขาไฟที่ฟุกโรยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ารากของน้องนี่คือเดินขึ้นมาอยู่บนดินแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย พยายามจะหาทางออกน้องคงรากเต็มมากแล้วนะ แต่ตอนที่ฟุกเองนะคะ ยกน้องขึ้นมาเนี่ยรากที่ทะลุกระถางของน้องนะคะ มีบางส่วนที่เน่านะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม มีรากดำๆนะคะ แปลว่าน้องน่าจะ มีอาการ รากเน่านะ อันนี้คาดนะ เดี๋ยวขอรื้อออกมาดูก่อนนะคะ จากที่รื้อน้องออกมาจากกระถางนะคะ ก็พบว่านะคะน้องมีอาการรากเน่าอยู่จริงๆค่ะ นี่นะคะ เป็นอยู่หลายเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวฟุกก็จะทำการตัดนะคะ แล้วก็แช่น้องในยากันราก่อนนะ แล้วก็ถึงจะนำน้องลงในวัสดุปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเน่าแบบเน่าจริงๆเลย ทั้งเส้นเลยนะคะเนี่ย แต่น้องก็ยังมีรากที่ดีอยู่บ้างค่ะ เดี๋ยวเราลองรักษาน้องกันดูนะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นตูดนะคะ ที่ฟุกตัดออกมาจากมิ้นด่างต้นนี้นะ ตอนที่ฟุกรื้อรากนะคะ จะกำจัดรากเน่าออกนะ ก็ลองตัด ตูดออกดูค่ะว่า เอ้ย ตัวเชื้อนี่มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ฟุกก็เลยเอามาลอง วางกับเพอร์ไลท์แล้วเดี๋ยวอบไว้ดูนะคะ ว่าเขาจะเน่าหรือเขาจะรอดนะคะ
ผ่านมา 7 วันนะคะ
เมาอัปเดตนะคะ น้องมิ้นด่างต้นใหญ่ของฟุกเนาะที่รากเน่าไปแล้วฟุกก็รื้อออกมาตัดรากที่เน่านะคะ ฟุกก็ได้ตัดข้อตาของน้อง เนาะที่คิดว่าจะเน่าหรือเปล่าออกก่อนนะคะ แล้วฟุกก็แบบว่าจะโยนทิ้งแล้วแหละ แต่ก็ เอ้ยไหนลองเอามาวางบนเพอร์ไลท์ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนน้องงอกด้วยอะค่ะ ฟุกนี่งงไปเลยนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้น้องงอกเลย แบบไม่ได้คาดหวังดีกว่า เพราะว่าฟุกก็แบบอ่ะวางบนเพอร์ไลท์แล้วก็อบเอาไว้นะคะ อยู่กับเพื่อนๆในห้อง ICU นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ งอกนะ ก็ยังแปลกใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นยอดกันดีกว่านะคะ ที่ฟุกรักษาว่าตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงเนาะ นี่ก็เป็นยอดของน้องมิ้นด่างต้นสวยของฟุกนะ ซึ่งตอนนี้ เหมือนเป็นผู้หญิงสาวที่ไม่ได้เขียนคิ้วไม่ได้ทาปากเลยนะคะ น้องดูเศร้ามากเลย แต่ว่า ก็นี่นะคะ ใบที่เคยสวยงามนะคะ กลายเป็นใบซีดๆไปหมดแล้วนะคะเนี่ย นะคะ ICU อยู่นะคะตอนนี้ แต่ก็คิดว่าน้องน่าจะฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าใบล่าสุดน้องก็ค่อยๆคลี่ออกมาแบบช้าๆ เหมือนคนป่วยกำลังหมดแรงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าน้องใช้เวลาในการฟื้นตัว สักกี่อาทิตย์กี่เดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมค่ะ จ๊ะเอ๋นี่ก็คือห้อง ICU ของฟุกนะคะ น้องๆในนี้ก็คือน้องป่วยนะคะ หลังจากที่ผ่านหน้าหนาวกันมานะคะ น้องก็รากเน่ากันไปหมดเลยนะ อยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะ ฟุกเองก็ งานยุ่งช่วงนั้นด้วยนะ ฟุกอะ ลองทรายน้องไว้เนาะ แล้วฟุกก็ใส่น้ำเอาไว้ แล้วฟุกอะก็ใส่น้ำเยอะเกินไปเนาะ น้ำมันขังแล้วมันก็เน่าอาจจะเป็นอีกสาเหตุด้วยนะคะ ที่ทำให้น้องๆอะพากันรากเน่ายกถาดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลย เมื่อสัก2อาทิตย์ก่อนเนาะฟุกก็จัดการนะคะ ตัดรากเน่าของน้องๆนะคะ แล้วก็พาน้องมาเข้า ICU กันหมดเลยค่ะ ตอนนี้น้องๆเขาก็ ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะคะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิปเนาะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ กับการ รักษาน้องๆนะคะ ให้น้องกลับมาสวยเหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องของฟุกไว้นะคะ และจะมาอัปเดตค่ะว่าน้องๆเขาจะฟื้นขึ้นมาใช้เวลานานไหมยังไงนะคะ ก็หวังว่าน้องๆจะรอดแล้วกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ